สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
กินข้าวอีกแล้ว
เขาเงียบใส่บ่ได้กินแต่เขา
ศิลปินมักม่วน
กินอยู่นี่ล่ะเขาน่ะ
<laughs> ครับกินข้าวกับหยังล่ะคือยังเต็มตัวอะเนี่ย
บ่ธรรมดา มี หลายแนวเลยค่ะ
โอ้มีหยังแน่ล่ะคุณแม่
ลูกหลานก็สิมาเพราะว่าลูกหลาน
ครับ
อันมีผัดเขียวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวาน
ลวกผัก
ลวกผักเนาะครับเนาะ
น้ำพริก
น้ำพริกอะไรคุณแม่
น้ำพริกปลาอันนี้
ปลานิลเนาะครับเนาะ
จ้า น้ำพริกแล้วก็มีแหนม
มีแหนม
แล้วมีไส้กรอก
ไส้กรอก
ผัดแหนมหมูใส่ไข่
ผัดแหนมหมูใส่ไข่ ด้านนี้ก็ส้มตำเนาะครับเนาะ
ส้มตำส้มตำนี่บ่เคยขาดอยู่เด้
ผมเคย
บ่เคยขาดกินแต่ส้มตำอยู่นี่ล่ะ
ครับ
น้ำปลากันนั่นแล้วเขาว่าแก้โควิดเด้ล่ะส้มตำ
ส้มตำแก้โควิดบอกคุณแม่
จ้านั่นก็เบิ่งอยู่เบิ่งเพิ่น้เว้าว่าส้มตำนี่ดีที่สุดเลยแก้โควิดได้
โอ ครับ มันมีส่วนผสมเลยครับ
โอ้มีส่วนผสมหลายแนวเลยกัน
ครับ ครับ
ได้บ่ถูกเลยก็แล้วกันแต่ว่ายังตัวอย่างเนี่ยมีหยังก็ใส่ลงใส่ลงกันล่ะแต่ว่าหัวหอมแดงหัวอันกระเทียมใส่หลายที่สุดดอก
เออ ครับ ครับ
พริกกระเทียม
เพิ่นว่าจังใดดีก็กินไปจังซั่นแหล้วเนาะครับเนาะ
กินอยู่นั่นล่ะกินไปจนปากใหม่หมดแล้วล่ะอยู่
ครับ <laughs>
เออ
เอาเชิญคุณแม่เชิญแซ่บๆ
มันเริ่มจาก ผัดเขียวหวานแซ่บอีหลีผัดเขียวหวานก็จะใส่หยังบ่ใส่หยังอ่ะ
<laughs> ผัดเปรี้ยวหวานนะครับเนาะ
แก้ทุกแนวแหละเนาะแก้หิวนำเนาะ
เว้าพื้นยูทูบเบอร์จักหน่อยนะคุณแม่
หืมเอาวางเหรอ
มี ยูทูบเบอร์ผู้ลางคนเพิ่นว่าอยากเห็นหน้าตากล้องเพิ่นนะ
อืม วางไหน
<laughs> คุณแม่ตุ่ม ขออนุญาตที่เอ่ยนาม <laughs> คุณแม่ตุ่มขนมเส้นเนาะครับเนาะเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยก็
อืม
ครับอันลูกบ่รอเนาะ <laughs>
ไม่อยากเห็นหรอกเนาะ
หรือว่ารอ
ไม่อยากเห็นหรอก
บ่กล้าเนาะ คันอยากเห็นอีหลีก็ ไปฟังเพลงนะครับเด้อเพิ่นแสดงมิวสิกอยู่ อันเพลง มือปราบโควิด
นั่นนั่นนั่น
ของศิลปินมักม่วนว่าซั่นเด้อครับเด้อ
หน้าตาแบบนั้น
มือปราบโควิดเพลงนี่
อืม
ชื่อเพลงว่ามือปราบโควิดของศิลปินมักม่วน <laughs> ลูกทุ่งไทยอีสาน <laughs> เพิ่นแสดงมิวสิกตัว ผู้เพิ่นนั่นล่ะนั่งกินในแลนเข้าบ้านนั่นล่ะเพิ่นย้านโควิด
นี่มาเล่ามาเด้อ
<laughs> กับผู้ผมยาวๆแบกปืนเทเลอเทเลอเพิ่นสิไปปราบโควิดนั่นล่ะ
อุ้ยหายน่ะ
<laughs> สุดท้ายก็เมียกับปราบเพิ่น <laughs> ซักผ้าล้างถ้วย <laughs> นั่นล่ะไปเบิ่งครับจำดีๆมือปราบโควิดของศิลปินมักม่วนนั่นล่ะ นั่นแหละ เราว่า <laughs> เราล่ะ มือกล้องนี่ละ <laughs> หรือว่ารอหรอก <laughs> หาแต่เนี่ยหาดารามิวสิกบ่ได้เนาะครับเนาะ เพิ่นบ่ว่างเนาะ ดาราเฮาก็ได้ ก็ฝากติดตามนำแน่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
อันมื้อนี้ก็มาบอกซื่อๆ มาบอกสั้นๆ จังซี่ล่ะครับ บ่ได้ยืดยาวดอก อันเรื่องรัฐบาลก็จะไปเว้าเพิ่นเถาะ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิจับเอา <laughs> แต่ว่าเพิ่นห้ามแล้วเด้ เพิ่นห้ามแล้วเด้ อันศาลเพิ่นห้ามแล้วว่าบ่ให้จับเด้ ครับ แต่ว่าก็บ่เว้าถึงดอกนะครับเนาะ มารยาท <laughs> บ่เว้าดอกนะครับ พี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนก็ได้ ให้ฮู้ ให้รับทราบไปเนาะครับเนาะ นะจ๊ะ
อาจารย์น่ะเพิ่นพูดม่วนนะ
ก็ว่าเพิ่นพูด เพิ่นเว้าม่วนนั่นล่ะ เพิ่นก็เว้าม่วนนั่นล่ะ ก็ได้เว้านำเพิ่น เอา ครับคุณ ครับคุณแม่ บ่เว้าให้สายยาวดอก แฮงเว้าแฮงยาว เนาะครับเนาะ
จ้าแม่
ครับ มาเยี่ยมมายามพี่น้องยูทูบเบอร์ พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนแหละเนาะครับเนาะ ก็เอาแค่นี้แหละ
จ้า
ครับ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีครับ
จ้า